สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา review เข็มขัด den-O DX นะครับ นี่ก็คือตัวกล่องมันนะครับผม รูปร่าง ก็เหมือนกล่องอื่น เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนวันนี้เราจะต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ ไม่มี ไม่มีแถมมาในกล่อง ผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก เพราะฉะนั้นไม่ขออธิบายกล่องดีกว่านะครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ในประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าคุณไปซื้อที่เซ็นทรัลประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเข็มขัดนะครับ คือผมแกะออกมาแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ปุ่มนี้กดอะไรไปได้นะครับ กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวข้างหลังที่เป็นตัวล็อกนะครับ นี่ก็จะปลดได้นะครับ ปลดได้ ใส่กลับไปได้นะครับ ก็ตัวเข็มขัดถ้าเกิดไม่เปิดก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็มี เปิดกรอบได้นะครับนี่ กรอบก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมธรรมดา ไม่มีอะไรนะครับ ก็เงินดีนะฮะ ก็จะไปหาซื้อได้ตามเซ็นทรัลนะครับ ช่วงนี้หรือทางเน็ตก็ได้มีเยอะไป จะเริ่มจากการเปิดเลยนะครับนี่ เปิดอย่างนี้นะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสี่ปุ่มด้วยกัน เป็นล่างแต่ละล่าง ของในเรื่องนะครับผม นี่ก็คือ ตั๋วหรือที่เรียกว่าพาสนะครับผม ในเรื่องครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ข้างในก็เป็น เหมือนกับอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาจะมีการ์ดให้นะครับ แล้วก็จะถอดออกมาได้ การ์ดก็ไม่มีอะไร ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตั๋วหรือมันเอาไว้แปลงร่างกันแน่นะครับนี่ นี่ครับ ก็เริ่มจากตัวแรกครับ โมทาลอสหรือเรด den-O นะครับ Sword form นะครับผม นี่ก็เป็นเสียงรถไฟนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราเอาพาสหรือตั๋วเนี่ยนะ ไปค้างไว้ที่เข็มขัดจะเป็นยังไงครับ มันก็จะพูด full change นะครับ หรือท่าไม้ตายนั่นเองครับ ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาก ต่อไปก็เป็นสีฟ้านะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ Lock form นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเบ็ดตกปลานั่นเอง ฟอร์มของเบ็ดตกปลานะครับ ถ้าเราค้างไว้นะครับผม ก็จะเป็นท่าไม้ตายเหมือนเดิมนะครับผม แค่คนละสีเท่านั้นเอง ตัวสีเหลืองนะครับ ก็คือ axe form เขาก็จะใช้ขวานนะครับ ในการต่อสู้ เข้าตัวค้างไว้แบบนี้ full change นะครับ ท่าไม้ตาย ถ้าเป็นสีเขียว เพลงก็จะเป็นแบบนี้ครับ การฟอร์มนะครับ ปืนนะครับผม สีม่วงก็จะมีแค่นี้ครับผม เข็มขัด den-O DX belt นะครับ ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ครับ ในรูปดูสวยมากเลยนะครับเนี่ย แต่พอผมเอามาเล่นจริงก็รู้สึกเสียดายแปลกๆ ว่ามันก็ไม่สวยเหมือนในรูปเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้มืดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ มืดแล้วนะครับ เอาไปดูกันครับ อาจจะมีแสงนิดหน่อยครับเพราะว่า มัน แสงมันเยอะนะครับ ก็สวยขึ้นนิดหน่อยนะครับผม Den-O DX belt ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ